เขากินเข้าไปแล้วมันอารมณ์ขึ้น สีก็ประมาณนี้เลยเนาะ สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีเปียสาวอาข่าผู้ดอย <laughs> มื้อนี้เปียจีพาทุกคนมาเฮ็ดข้าวต้มเนาะ ข้าวต้มตัวนี้แม่นเป็นข้าวต้มของคนดอยเนาะ แล้วก็วัตถุดิบที่จะเฮ็ดข้าวต้มเนาะ ก็แม่นแต่ของเฮาเองเท่านั้นเนาะทุกคน บ่ได้ซื้อตลาดเนาะ เว้นแต่กะทิอย่างเดียวเนาะที่ซื้อตลาดเนาะทุกคน เป็นจั่งใดเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะทุกคน ไปเลย เฮาได้วัตถุดิบมาแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็ต้องได้ปอกเปลือกเนาะ
โอ้ 这个看是。
โอเคเนาะ ส่ำนี้เนาะทุกคน ต่อไปเฮาก็จะไปแช่น้ำไว้เนาะ มีแต่ว่าแช่น้ำไว้แนวนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะทุกคน แล้วก็วัตถุดิบหลักๆ ที่เฮาขาดบ่ได้ในการเฮ็ดข้าวต้มครั้งนี้ก็คือ ข้าวสารนี่เด้อทุกคนเนาะ อันนี้หอมๆ เนาะ ข้าวใหม่ปีนี้เด้อ เฮาก็จิแช่น้ำไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงเด้อทุกคน โอ้ ยิ้มเครื่องอ่ะอยู่ ก็เลยดวงเขาแบบนี้เลย ข้าวตัวนี้กับหมากถั่วก็เช่นกันเนาะทุกคน ล้างแล้วก็จะได้ถอกออกเนาะ มีแต่ว่าชุดที่สองเฮาสิแช่แนวนี้ไว้เนาะ คันเฮาบ่ล้างเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วมัน เวลาเฮาไปเฮ็ดข้าวต้มแล้วจะบ่ขาวเนาะทุกคน ฉะนั้นผู้ใดมักความขาวต้องล้างหลายๆ เทื่อเนาะ จักฮอบก็แฮงดีเด้อทุกคน มองไงเรากลับมา คน ในขณะที่เฮาแช่ข้าวกับมะถั่วเนาะ เฮาก็ต้องไปเอา ต้มเปถุงใหญ่ๆ ทุกคน ฮู้บ่เปียจิไปหยังเนาะ อุปกรณ์กะนิดหน่อยจ้าทุกคน ในขณะที่เฮาแช่ตัวนั้นเนาะ เปียก็จะได้ไปเอาใบตองอยู่ป่าเด้อทุกคนเนาะ จิไปเอาสดๆ ฮ้อนๆ จากอยู่ป่าเลย เพื่อความแซ่บความหวานของเฮาเนาะทุกคน เฮาไปกันเลย ตอนนี้เปียฮอดอยู่ป่าแล้วเนาะ มอมอจะได้เอาใบตองแล้ว เบิ่งก่อนเด้อว่าอยู่บ่อนใดมีหลายเนาะ ว้าว ทุกคนเนาะ มื้อนี้เปียมาเอาใบตองหั้น ใบตองแบบนี้เองเนาะ เป็นแบบนี้เด้อ บ่แม่นใบกล้วยเนาะ ใบกล้วยก็ที่จริงก็เฮ็ดได้เนาะ แต่ก็แบบเฮาถืกหน่อยหนึ่งเนาะ มันจิกหั้นน่ะ ก็เลยว่าคันว่าบ่อนใดมีนี่ ใบตองตัวนี้ถือว่าดีสุดๆ เลยทุกคน แบบว่าเฮาถืกหรือว่าเวลาเฮาพับหั้นน่ะ มันจะบ่จิก แล้วก็เวลาเฮาเฮ็ดข้าวต้มน่ะ สามารถเฮาเฮ็ดแน่นได้ มัดแน่นได้ แล้วก็มันจิแซ่บเนาะทุกคน ใบตองตัวนี้มันหนา แล้วก็ตัวนี้ภาษาลาวเปียก็บ่แน่ใจว่าจิเอิ้นแนวใดเนาะ ก็เลยว่าเอิ้นรวมแต่ใบตองเท่านั้นเนาะ แต่กับภาษาอาข่านี่ใบกล้วยกับใบตองแบบนี้นี่เอิ้นแตกต่างกันเด้อทุกคนเนาะ ตัวนี้ภาษาอาข่าเอิ้นว่า บึงป่าเนาะทุกคน <laughs> บึงป่าเนาะ เอาละกะ คือใบตองตัวนั้น ใบกล้วยหั้นเนาะ เอิ้นว่างาแบ้ป่าเนาะ หรือว่ากล้วยป่าหั้นเอิ้นว่าอาปาปามะเนาะทุกคน <laughs> มันเอิ้นแตกต่างกันเนาะ แต่กับภาษาลาวเปียก็บ่ฮู้ ก็เลยเอิ้นรวมๆ เลยใบตองเนาะ โอเค ต่อไปเฮามีแต่ว่าจิเก็บตัวนี้เนาะ จิตัดใบตองตัวนี้ แต่เฮาตัดบ่แม่นว่าเฮาเห็นแนวใดก็ตัดเลยได้ทุกคนเนาะ เฮาต้องเลือกเนาะ ทุกคนฮู้บ่จิเลือกแนวใด คือมันมีแบบนี้หลายๆ เนาะ แบบคือเป็นสวนหั้นนะ มีหลายๆ จะนี่ เปียเอง เปียจะได้เลือก คือทุกคนเบิ่งแยกออกบ่เนาะ ตัวนี้ โอเค ใบนี้มันยากแข็งเนาะ แล้วเวลาเฮาเบิ่งเนาะ มันเป็นสีเขียวกว่าหั้นน่ะ แล้วใบนี้มันยะอ่อนเนาะ แล้วเวลาเฮาเบิ่งแล้วมันออกสีเขียวอ่อนเนาะทุกคน แล้วข้าวต้ม เวลาเฮาไปใส่ข้าวต้มแล้วที่แซ่บที่สุดก็คือว่า เฮาพยายามเลือกใบตองที่แก่เนาะ แล้วก็แบบหน้าแซ่บหั้นน่ะ ที่แก่หั้นน่ะ ตัวอ่อนนี่มันบ่แซ่บเนาะ เวลาเฮาไปมัดแล้วเฮามัดแน่นบ่ได้เนาะ แล้วก็ใบแข็งนี่แซ่บกว่าเนาะ ใบตองโตนี้ที่จริงว่าอยู่ป่าแก่อีหยังหั้นเนาะ แบบมีโตใหญ่กว่านี้เนาะ แต่กะเปียแบบอยากใส่ข้าวต้มเนาะ ก็เลยว่าบ่จำเป็นต้องไปซอกอยู่ไกลเนาะ อันนี้กะหม้อบ้านซื่อๆ เนาะ ถึงว่าจิน้อยแต่กะใส่ข้าวต้มก็ส่ำนี้ก็พอดี น่าฮักน่าฮักเนาะ ก็เลยว่าพาทุกคนมาอยู่พี้เลย เฮาน่าจิพอแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าเปียก็ได้หลายมัดเติบเนาะ โอเค มีแต่ว่าเฮาเจอกันอยู่บ้านเนาะทุกคน โอ้ อันนี้ออกเลย ทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาจะได้นึ่งข้าวแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาแช่ก็ได้เกือบ 3 ชั่วโมงแล้วเนาะทุกคน ที่จริง 2 ชั่วโมงก็นึ่งได้แล้วเนาะ นี่ลักษณะก็เป็นแนวนี้เนาะ มะถั่วหั้นเฮาแช่โดนเนาะ ก็มันลาสีเนาะทุกคน จะได้ล้างก่อนเนาะ แต่ที่จริงมะถั่วกับข้าวสารนี่เนาะทุกคน เฮาแยกนึ่งก็ได้เนาะ แต่ก็แบบเปียบ่อยากนึ่งหลายเทื่อ เพื่อประหยัดเวลาเนาะ ก็เลยว่าจินึ่งพร้อมข้าวเนาะ แต่กะมะถั่วหั้นมันใหญ่กว่าเนาะทุกคน คำว่าผู้ใดจินึ่งข้าวพร้อมมะถั่วนำกันนี่ต้องเอามะถั่วลงก่อนเด้อเนาะ โอเค ประมาณนี้เนาะทุกคน ทุกคนเนาะ ตัวนี้แม่นข้าวเนาะ แนวใดเฮาก็จิปนกัน จิผสมกันอยู่แล้วเนาะ เปียก็เลยว่าประหยัดเวลา ก็เลยนึ่งพร้อมกันเลยเนาะ My God ได้เวลาเฮาจิไปนึ่งแล้วทุกคน โอเค นึ่งแนวนี้เลยเนาะ เฮาจะได้นึ่งแนวนี้ปะประมาณ 30 นาทีเนาะทุกคน 30 นาทีก็สุกแล้ว เพราะว่าไฟมันแฮงเนาะ เฮาดังเองเนาะ แล้วกะในขณะที่เฮานึ่งข้าวปะ เฮาก็เกียมใบตองเนาะ ก็คือว่าใบตองที่เฮาไปเก็บน้ำ เฮาก็ล้างไว้เนาะ ก็สะอาดเนาะ เพราะว่าเฮา เวลาเปียตัดเปียก็เลือกที่สะอาดเนาะ แต่ก็เฮาต้องล้างๆ หน่อยหนึ่งก่อนเนาะ คันเฮาบ่ล้างเนาะ สมัยแต่กี้ก็คือปู่ย่าเว้าให้ฟังเนาะ คันเฮาบ่ล้างแล้ว เวลาเฮากินข้าวต้มเนาะ คันว่ามีเยี่ยวของมะไนเนาะ มะไนอยู่ป่าเนาะ แล้วก็เฮาเอาข้าวมาห่อ เวลาเฮากินเข้าไปแล้วทุกคนฮู้บ่ว่าเป็นหยังขึ้นเนาะ เวลาเฮากินเข้าไปแล้ว คันว่ามีเยี่ยวมะไนเนาะ เฮากินเข้าไปแล้วมันอารมณ์ขึ้น <laughs> ทุกคน มันเป็นความเชื่อเท่านั้นนะ จิแม่นแท้หรือบ่เปียก็บ่ฮู้ เพราะว่าเปียก็บ่เคยกินเยี่ยวอันนะ <laughs> มะไนจักเทื่อเนาะทุกคน แต่ก็ย้านจิถึกเนาะ เพราะว่าบ่อยากขึ้นเนาะ <laughs> อารมณ์บ่อยากขึ้นเนาะ ก็เลยว่าต้องล้างก่อนเนาะ ทุกคนฮู้บ่ว่าเปียเฮ็ดหยังเนาะ ตอนนี้เปียกำลังถูเผือกเด้อ จิใส่ข้าวต้มเนาะ เพื่อให้มันได้แบบนี้เด้อทุกคน ว้าว ทุกคน หอมจังเลย อันนี้มันข้าวหอมเนาะ กินก็ได้เนาะ สุกแล้วทุกคน ก็หลายขั้นตอนเหมือนกันนะทุกคน วิธีที่คนดอยมาเฮ็ดเนาะ แล้วก็น้ำอ้อยนะคะทุกคน น้ำอ้อยที่เปียต้มหั้นเนาะ คันว่าผู้ใดได้ติดตามช่องเปียก็คนเคยเห็นแล้วเนาะ ที่น้ำอ้อยเปียต้มจากสวนหลังบ้านเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาใส่แทนน้ำตาลเนาะ เพื่อเพิ่มความหวานนะจ๊ะทุกคน โอ้โห มัดกำเลยเนาะ วัตถุดิบของเฮาเด้อทุกคนเนาะ เพื่อจิปนกับข้าวต้มเนาะ โอเค ตอนนี้คือมันดำเนาะทุกคน ดำดำดำเลย อันนี้มันมื่นๆ เนาะ คือวุ้นอยู่ไม้ไผ่หั้นเนาะทุกคน ต่อมาตัวนี้คือมันคือกัน แต่กะภาษาลาวเปียบ่ฮู้จิเอิ้นเนาะ อันนี้ภาษา Akha เอิ้นว่า ชาคาหมอชื่อเนาะ อันนี้หมอชื่อชูฉีเนาะทุกคน แล้วกะอันนี้แม่นเพิ่มสีสันแล้วก็ความหวานเนาะ ตัวนี้ความหวานเนาะทุกคน นี่แม่นเผือกเด้อทุกคนเนาะ แม่นเผือกหอมเนาะ อันนี้เพิ่มความหอมกับความมันเนาะ โอเค ตอนนี้เฮาก็จิลงเข้าอยู่ในหม้อเลย โอ้โห ลงเพือกเหมือนกันเลย โอ้โห แล้วก็เฮาจิคนนะทุกคน เฮาจิคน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 ให้มันเข้ากันเนาะ ออกแบบสีแปลกๆเลยเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เวลาเฮาทานมันอร่อยมากเลยนะทุกคน นี่แม่นกะทิเนาะ อยู่บ้านเปียก็ยังกินเด้อ เปียก็มากินตลอดเนาะ อันนี้มาจากไทยเนาะ พี่น้องไทยเฮาเนาะทุกคน โอ้โห ทุกคนเนาะ มันฟกแล้วเนาะ บวบ บวบ บวบแบบนี้ขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นเนาะ เฮาต้องลงข้าวกับมะถั่วใส่เลยเนาะ ทุกคนคะ ตอนนี้ข้าวต้มของเฮานี่ใกล้สีไปแล้วนะ สีก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคเนาะ มีแต่ว่าหลังจากนี้เปียก็จิเอาอันนี้ลงแล้วก็จิห่อใบตองเนาะทุกคน โอ้ย หน้าปาติปูปูเก้ปูบังแล้วเลย มาเยอะ อ้าว อ้าว มาเยอะ มาซื้อเยอะเจ้า พี่น้องเบิ่งเด้อ น้องสาวมาซอยเนาะทุกคน โอ้ย กินแล้วไวแล้ววันนี้นะ มีตัวซอยนะ โอ้โห ทุกคน ได้เยอะมากเลยเนาะ แอบข้าวก็บ่แม่นน้อยๆเนาะ ยาวเนาะทุกคน เต็มเลย เบียร์ของเปียก็สิ้นสุดลงแล้ว ต่อไปก็มีแต่ทากินอย่างเดียวเลยทุกคน ได้ละมั้ง โอ้โห ทุกคน น่าทานจังเลย ตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวหน้าตาเป็นแนวไหน เดี๋ยวเปียจิเปิดให้ทุกคนเบิ่งเด้อ
แฮ ย่อ จิพะเจเด้ แต่ปู
ปูเป็นยังไงหรอ
อยู่ล่างเด้ อยู่ล่างเด้
อยู่ล่างยังไง อะไร
อาจิได้ปุ้ยเลย
เรื่องมาล่ะ ที่เจมันเตะ ไม่มีอะไรเจได้ต่อหรอ
อยู่ล่างยังไง อีช่า ที่กูละจ้าที่ละจ้าจะมีเท่าไหร่วะ
จะหอมนอกคือที่เจมันเตะเดียว
กูยังเอามาเพิ่มแต่ละสิ่งอย่าง สิ่งเดียวจะได้พูดใช่
โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้ข้าวต้มของเฮาได้ที่แล้ว ต่อไปก็มีแต่จะไปกินเลยทุกคน เฮาไปกินนำกันเลยเด้อ
ลองชิมเบิ่งเด้อ
ลองชิมเบิ่ง
ว่าแซ่บบ่
แซ่บแล้ว เป็นยังบ่แซ่บ
โอ้
สุกแล้วบ่
เป็น สุกแล้วอันนี้สุกแล้วเราก็จังเอาใส่ใบตองแล้วก็มันมานึ่ง
มันนึ่ง
ข้าวนี่นึ่งสุกเทื่อนึงแล้วจังใส่ใบตองแล้วก็มานึ่ง
โอ้แซ่บบ่
แซ่บ
ใช่ป่ะ
หวาน
โอเคทุกคนมาเบิงสีก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันมีหลายอันปนกันเนาะก็เลยว่าเป็นแนวนี้ เอ้ยเคยกินบอแนวนี้เหรอ
มันเคยกินอยู่กินก็มีคือกัน
เคยกินเยอะ เออ อันนี้คือจีนเนาะ
咱们呗，咱们呗。
อ๋อแซ่บบ่แซ่บ
เอ้ยเก่งเนาะไม่ยังบ่เห็นเนาะมันบ่
อืม อืม
เมื่อหน้าเจ้าไปหาแม่ก็ ไปหาเมียก็คือ
เออไปหาเมียดีเก่งคือเอื้อยเด้อเอามาไว้อยู่เฮือนนะ
อ๋อ
对对，这个他的。
หาบ่ได้นี่โอ้
เออ
嗯。
เนี่ยเอาหน้า
ทุกคนตอนนี้เปียก็กินอิ่มแห้งแล้วเนาะทุกคนมีแต่ว่า คือวัตถุดิบเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ว่าเปียเฮ็ดคลิปสั้นๆในการเฮ็ดข้าวต้มของคนดอยเนาะก็คือวัตถุดิบก็คือทุกคนเห็นนั่นแหละเนาะมันมีหลายๆอย่างเนาะ คือประเภทมันอีหยังผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เนาะผู้ใดมักหลายก็เพิ่มหลายผู้ใดคือรสชาติหวานบ่สิผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่หลายเนาะอิงตามความมักของผู้กินเนาะทุกคนเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ว่า ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปียเด้อเพื่อให้กำลังใจเปียในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเอาขอบใจหลายๆเนาะที่ติดตามเปียตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ บ๊ายบายพบกันในคลิปต่อไป